สวัสดีครับพบช่างเอกนะครับจากอู่ Aek Engineer Tuner นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมมารีวิวรถน่าใช้อีกหนึ่งคันข้างหลังผมนะครับคันนี้ ผมซื้อมาใช้เองนะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยผมเคยสนใจรถรุ่นนี้อยู่นานแล้วล่ะแต่เมื่อก่อนเนี่ยราคาแพงมากนะ ป้ายแดงตอนนั้นล้านกลางๆถ้าจำไม่ผิดนะตอนนี้มือสอง 200,000 กว่าบาท 300,000 กว่าบาทเนี่ย หาได้แล้วนะครับเยอะเลยตอนนี้มีขายกันเยอะเลยแต่ก็ต้องเอามาเก็บเอามาบำรุงรักษานะครับเพราะว่าอายุค่อนข้างเยอะแล้วล่ะ10 ปีบวกลบแล้ว นะครับผมไปดูกันว่า มันน่าใช้ยังไงแล้วทำไมผมถึงซื้อมาใช้แล้วผมถึงแนะนำกันนะครับผม นะครับคันนี้นะครับเป็น Toyota Prius นะครับปี 2012 นะครับรุ่น Top Option เลยนะครับ ความน่าใช้ของเขาเนี่ยคือเขาเป็นรถที่ค่อนข้างจะเทคโนโลยีล้ำสมัยในยุคนั้น นะครับ ล้ำมากนะครับมีฟังก์ชันหลายๆอย่างที่รถปัจจุบันเนี่ยก็ยังไม่มีนะแต่เขามีอยู่เขาใช้อยู่อะไรเงี้ยนะครับผมแล้วก็ตัวนี้เป็นรุ่น Top Option เลยนะครับมีหลังคาแก้วนะครับหลังคาซันรูฟมีหลังคาโซลาร์เซลล์ด้วยนะครับไปดูกันเลยนะฮะคันนี้ผมก็ได้มา ประมาณ2 อาทิตย์ 2 อาทิตย์แล้วล่ะประมาณนี้นะครับ มัน ไม่ค่อนข้างจะไม่เยอะมากนะครับประมาณแสนปลายๆ 170,000นะครับผมทำอัตราสิ้นเปลืองได้โคตรสุดนะครับใช้งานปกติเลยนะใช้งานผมรับส่งลูกไปโรงเรียนขับอยู่ชานเมืองนะครับไม่ได้ในเมืองรถติดจ๋าๆนะเขาทำอัตราสิ้นเปลืองอยู่20 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับในสภาพใช้งานปกตินะย้ำว่าปกติถ้าปั้นตัวเลขเนี่ยไปถึง25กว่าไปเลยครับแต่นี่คือขับเนี่ยขับรถติดขับจอดรับเด็กนักเรียนอะไรแบบเนี้ยนะ20 โลลิตรทำได้นะรถ10 กว่าปีที่แล้วนะครับเป็นรถไฮบริดนะฮะนี่คันนี้เป็นเทคโนโลยีไฮบริดรุ่นน่าจะเป็นรถ เขาได้ชื่อว่าเป็นรถที่ดีที่สุดของโตโยต้านะครับเป็นรถไฮบริดที่ดีที่สุดเลยนะครับผมรูปทรงก็ จะบอกว่า มันก็ยังดูทันสมัยนะดู ล้ำสมัยในแบบของเขาอะในสไตล์โตโยต้าไม่ได้ดูเชยดูเก่านะประมาณนี้ดูท้ายเขา นี่นะ คันนี้ผมเอามาติดแก๊สด้วยนะติดแก๊สนี่โลไม่ถึงบาทเดี๋ยวไว้รีวิวกัน EP ถัดไปแล้วกันอันนี้ผมขอรีวิวตัวรถก่อน นะครับ ดูห้องเครื่องกันอีกรอบนะครับห้องเครื่องก็ ประมาณนี้รถ10 กว่าปีเนี่ยมันต้องมีการบำรุงรักษาหลายอย่างเลยนะครับอันนี้ผมก็ทำไปเสร็จแล้วล่ะตั้งแต่แก้ไขปัญหาที่มันมีปัญหารั่วซึมรอบเครื่องนะครับเราถอดมาเปลี่ยนซีลถอดมาล้างนะครับถ่ายของเหลวทั้งหมดนะครับมีระบบน้ำหล่อเย็นของเครื่องยนต์ฝั่งนู้นเป็นน้ำหล่อเย็นของระบบไฮบริดแล้วก็ผมเปลี่ยนหม้อน้ำนะครับเปลี่ยนหม้อน้ำเปลี่ยนมอเตอร์พัดลมเพราะพวกนี้มันเป็นชิ้นส่วนสึกหรอมันมีแปรงถ่านนะครับเราก็เปลี่ยนมันเสียตามอายุนะครับเปลี่ยนพวกกรองอากาศเปลี่ยนอะไรต่อมีอะไรที่เป็นพื้นฐานของรถมือสองที่เราได้มาเราควรจะทำให้หมด เปลี่ยนแท่นเครื่องแท่นเครื่องก็เปลี่ยนนะเบิกศูนย์มาเนี่ยใหม่ๆอยู่เลยนะครับเปลี่ยนหมดเลยคันนี้โชคดีหน่อยตัวอินเวอร์เตอร์ระบบไฮบริดเนี่ยเปลี่ยนมาแล้วนะครับใหม่ๆใหม่ๆอยู่เลยขาวๆอยู่เลยไม่ได้ล้างนี่คือขาวของใหม่นะครับแบตเตอรี่เขาก็เปลี่ยนมาแล้วนะครับคันนี้ปั๊ม ABS ก็ยังดูไหวอยู่เปลี่ยนปั๊มน้ำไฮบริดอะไรแบบเนี้ยคือเป็นพื้นฐานของรถไฮบริดเนี่ยเปลี่ยนให้หมด อะไรที่ควรจะทำอะไรที่สึกหรอตามอายุนะครับและช่วงล่างก็มีทำมาแล้วแต่เดี๋ยวผมเปลี่ยนล้อหน่อยนะผมไม่ค่อยชอบล้อเท่าไหร่อันนี้ก็ใช้ไปก่อน สักระยะหนึ่งนะฮะหาตังค์ก่อน นะฮะเราก็เปลี่ยนกรองเปลี่ยนอะไรหมดเลยที่มันเกี่ยวเนื่องกับการใช้งานของเรา นะครับ ประมาณนี้เครื่องยนต์ นะฮะในส่วนภายใน รถมือสองได้มาทำอะไรก็ ดูไมค์นะครับดูไมค์ดูคันนี้มีโดนย้อมมานิดหน่อยมีไฟ check engine หายไปผมก็แก้ไขแล้ว นะครับ เช็ครถมือสองไฟตรงนี้ไฟเตือนต่างๆต้องขึ้นครบไฟ check engine ต้องขึ้น อะไรแบบนี้หรือถ้าเป็นไปได้ก็หาช่างไปดูหน่อยนะครับใช้รถมือสองอันนี้มีนี่โผล่ขึ้นมา อัตราสิ้นเปลืองนะครับเห็นไหม5 ลิตรต่อ100 กิโลไม่ถึงด้วยนะอันนี้คือผมขับแถวเนี้ยขับเล่นเนี่ย ใช้งานเนี่ยไม่ได้ปั้นตัวเลขอะไรเลยขับเล่นเมื่อกี้ เห็นไหม ไม่ถึง5 ลิตรต่อ100 กิโล5 ลิตรเนี่ยคือ20 โลลิตรนะครับต่ำกว่า5ประมาณ4 4.5 ก็คือ20ถ้า 4.5 22 กิโลเมตร ต่อลิตรนะครับ อันนี้ก็อยู่แถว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 4เลย นะครับผมก็ประหยัดมากๆนะฮะสำหรับรถใน step ใช้งานนะครับฟังก์ชันอันนี้ก็จอจากโรงงานเขานะเนี่ยโรงงานหมดเลยเดี๋ยวผมติดเครื่อง อันนี้ก็มาจากโรงงานหมดเลยนะครับแอร์ auto เห็นไหม auto มี power mode มี EV mode สามารถวิ่งด้วยพลังไฟฟ้าได้ประมาณ ถ้ากี่กิโลไม่แน่ใจถ้าจำไม่ผิดประมาณ 4-5 โลนะมั้งเป็น EV mode ก็คือใช้ไฟฟ้าวิ่ง นะครับไฟฟ้าที่เขาชาร์จไปนั่นแหละแต่ก็ไม่ได้ประหยัดขึ้นนะผมบอกก่อนในฟังก์ชันพวกนี้ พอไฟมันหมดเครื่องก็สตาร์ทปั่นไฟเข้าไปอยู่ดีนะครับมันก็กินน้ำมันจากการปั่นไฟแทน นะครับผมอันนี้หัวเกียร์ถลอกนิดนึงนะครับ นี่รถเพิ่งได้มาเลย ดูจอนะฮะเทคโนโลยีเขานี่ผมเอามือแตะเบาๆอันนี้อุณหภูมิแอร์ก็จะไปขึ้นตรงนู้น เพิ่มลดกดนี่แล้วก็กดชั้นที่2ถึงจะเป็นการ confirm มี2 step ไอ้ปุ่มแบบเนี้ยเพิ่มอุณหภูมิตรงนี้มีโหมดมีรับโทรศัพท์มีบลูทูธ ก็ครบนะครับ ประมาณนี้นะภายในก็ดูล้ำๆอย่างกับยานอวกาศ ประมาณนี้ก็ อะไรอีกนะ มีล้างไฟหน้าอันนี้สวิตช์แก๊สไม่เกี่ยวอันนี้คือระบบระบายอากาศในห้องโดยสารนะครับลดอุณหภูมิในห้องโดยสารด้วยระบบโซลาร์เซลล์นะครับบนรถเนี่ยบนหลังคาเนี่ยเขาจะมีโซลาร์เซลล์อยู่ ครับ บนหลังคาเนี่ย เนี่ยตรงนี้คือแผงโซลาร์เซลล์นะครับ เนี่ยแผงโซลาร์เซลล์เนี่ยเขาเอาไฟตรงนี้ไม่ได้เอาไปชาร์จแบตนะครับเขาเอาไฟจากระบบโซลาร์เซลล์เนี่ยเข้าไป เอามาปั่นตัว blower air ตอนที่เราจอดรถตากแดดในห้องโดยสารบริเวณจะร้อนอบอ้าวนะครับทำให้ ชิ้นส่วนภายในเนี่ยสึกหรอเสื่อมสภาพเร็วนะครับเขาเลยมีระบบระบายอากาศก็คือตัวนี้ นะครับถ้าเราเปิดตัวเนี้ยตอนเราจอดรถตากแดดเนี่ยมันจะมีลม เป่าออกมาใช้พลังงานแสงอาทิตย์แล้วก็ดันไม่ออกข้างหลัง flow ทิ้งไว้ข้างหลังเพื่อไม่ให้ห้องโดยสารอุณหภูมิสูงเนี่ยเขาใส่ใจกันอย่างนั้นนะครับ ภายในรถ10 กว่าปีที่แล้วก็จะทรงนี้แหละเรือนไมล์ดิจิตอลก็สไตล์โตโยต้านะครับเขียวๆ แบบนี้คันนี้ก็ top option นะครับมีเบาะปรับไฟฟ้ามีอย่างนี้ นะครับรีวิวอย่างกับขายรถเนาะอันนี้ไม่ได้ขายนะครับอันนี้คือรีวิวรถที่เพิ่งซื้อมา ดูข้างหลังกันหน่อย นี่ ปึ๊บมาข้างหลัง กว้างๆโล่งๆไอ้ตรงนี้เก็บได้ เก็บได้เบาะพับได้นะ พับง่ายครับ พับเรียบยาวไปนู่นเลยนะครับผม ประมาณนี้ข้างล่างก็มีช่องเก็บของ มีอีกช่องเก็บของชั้นหนึ่ง นี่ครับ แล้วก็ข้างล่างตัวนี้ก็เดิมๆว่าจะเป็นยางอะไหล่ตอนนี้ถังแก๊สเข้าไปอยู่แทนละ ถังแก๊สค่อยรีวิวเอาเรื่องรถก่อน ประมาณนี้นะครับ รถ รูปทรงก็ทันสมัยนะครับสำหรับ Toyota Prius ต่อท้ายนิดหนึ่งคือเครื่องยนต์นะครับตัวเครื่องยนต์เนี่ยเป็นระบบไฮบริดแล้วก็เป็นเครื่อง gen เดียวกับ Toyota Altis นะฮะเครื่อง ZR นะครับผมเครื่อง ZR เนี่ยก็เป็นเครื่อง Altis เครื่อง Toyota Cross เนี่ยก็คือเป็นเครื่อง generation เดียวกันนะครับระบบวาล์วไฮดรอลิกนะครับสามารถปรับตั้งตัวเองได้ตลอดอายุการใช้งานไม่ต้องตั้งวาล์วก็เหมาะจะติดแก๊สด้วยแหละรุ่นเนี้ยนะครับเป็นเครื่องเดียวกับที่ขายอยู่ในปัจจุบันเนี่ยแหละครับมันเป็นเครื่องที่ใช้มานานแล้วนะตอนนี้ตั้งแต่ปี 2012 ปัจจุบันนี้ 2024 เครื่องตัวนี้ก็ยังใช้อยู่ นะครับยังวางขายอยู่เป็นเครื่องโฉมปัจจุบันเลยนะครับผมแต่ระบบไฮบริดตัวนี้จะเป็น generation ที่2นะครับอันนี้ผมตั้งขึ้นมานะ gen 1มันจะเป็นแบบ แค่เอาไปแค่ปั่นไฟอย่างเดียวเลยปั่นไฟปั่นมอเตอร์นะครับ แต่พอเป็นการโทษนะครับ gen 1เอาใหม่ gen 1นะครับระบบไฮบริดเนี่ยทำหน้าที่ ชาร์จไฟเข้าแบตแล้วก็เอาแบตออกมาขับล้อช่วยเครื่องทำงานแค่นั้นนะครับแต่รุ่นนี้จะเป็น gen ที่2นะครับระบบไฮบริดจะมีการนำใช้เอาไฟไปใช้ในส่วนอื่นนะครับก็คือเอาไฟ high volt ไปขับพวกคอมแอร์พวกอะไรเงี้ยทำให้การใช้งานเนี่ยเหมาะสมมากขึ้นนะครับคล้ายๆรถ EV นะครับใช้ไฟ high volt ไปปั่นคอมแอร์นะครับเมื่อก่อนเนี่ยรุ่นแรกเลยเขาจะมีปัญหาคือเวลาเครื่องดับ ใช้มอเตอร์วิ่งอย่างเงี้ยแอร์ก็จะหยุดไปด้วยเพราะมันโดนลากด้วยเครื่องยนต์ใช่ไหมครับ มันก็ทำให้ร้อนหรืออุณหภูมิสวิงนะครับตัว gen ที่2เนี่ยเขาเลยทำระบบตัวนี้มาให้ high volt ไปขับคอมแอร์เลย นะครับทำให้รถเนี่ย เครื่องดับไปแล้วก็ไม่เป็นไร เราใช้ไฟฟ้าปั่นคอมแอร์ทำให้คอมแอร์เนี่ยทำงานตลอดอุณหภูมิก็สม่ำเสมอขึ้นนะครับ gen ที่ 3 ก็จะเป็นพวก PHEV ไปแล้ว แล้วก็อะไรเงี้ยก็จะยาวไปเรื่อยๆแล้ว ตอนนี้จะอยู่ประมาณ gen ที่ 2 นะครับ หลักการเลยก็คือใช้เครื่องยนต์เป็นตัวขับเคลื่อนรถเป็นหลักนะครับไฮบริดแค่ช่วยเสริมแล้วก็ บริหารจัดการพลังงานของรถนะครับ อย่างเช่นตอนเบรกนะฮะตอนเบรกตอน ชะลอเนี่ยตอนเราใช้เบรก มอเตอร์ก็จะทำหน้าที่เป็นเบรกเป็น generator ชาร์จไฟเข้าแบตอะไรแบบนี้เป็นการบริหารพลังงานพวกนี้แล้วก็เอาพลังงานพวกนี้กลับมาใช้ใหม่ด้วยการให้มอเตอร์ไปช่วยขับรถประมาณนั้นก็จะเป็นการประหยัดในลักษณะประมาณอย่างเงี้ยนะครับแต่เขาบริหารจัดการได้ดีมากนะครับทำให้การประหยัดเห็นผลเลยนะเพราะอย่างรถเบนซินล้วนเราเบรกไปก็ไปสึกหรอที่ผ้าเบรกอย่างเดียวใช่ไหมแต่ตัวเนี้ยแทนที่จะหายไปตรงนั้นอ่ะเขาเอาไฟตรงเนี้ยไปการเบรกตรงเนี้ยไปปั่น generator ชาร์จไฟเข้าแบตแล้วก็นำไฟตรงที่ได้เนี้ยมาขับรถใหม่อีกทำให้มันประหยัดจากอะไรแบบเนี้ยแล้วก็ ประหยัดจากแอร์นะครับแทนที่จะต้องติดเครื่องเปิดแอร์ไว้เครื่องก็ปั่นไฟเข้าแบตไปแล้วก็เอาไฟออกมาน้อยๆแค่พอใช้กับแอร์แค่นั้นก็จะประหยัดไปกับแอร์เนี่ยเยอะนะครับผมนี่ก็ คร่าวๆนะครับกับรถไฮบริดใน Prius ปี 2012 นะครับผม โอเค ก็ประมาณนี้รีวิวรถมีอะไรอีกอะรุ่นนี้ ประมาณนี้แหละหลักๆเลยหลักการเขาคือประหยัดแล้วก็ออปชั่นพิเศษแปลกๆระบายความร้อน ห้องโดยสารแล้วก็ข้างท้ายที่เบาะที่พับได้แล้วก็กว้างมากๆนะครับอะไหล่ถูกมากผมไปญี่ปุ่นมาอะไหล่ Prius นี่คือเยอะมาก รถ Prius เยอะนะฮะอะไหล่มือสองเลยถูกมากนะครับผมอะไหล่มือหนึ่งยังบางอย่างก็แพงบางอย่างก็ถูกก็ว่ากันไป นะครับโอเคครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้มารีวิวรถกันนะครับเผื่อใครหารถมาใช้อยู่ทางเราก็มีบริการดูแลนะครับมีบริการดูแลบำรุงรักษาตรวจเช็ค รถไฮบริด EV น้ำมันแก๊สเราทำหมดนะครับโอเคครับสวัสดีครับ